สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายแล้วก็อยู่กับผม Kawin 5555 กันอีกรอบครับ และตอนนี้ก็อยู่กับผม Kawin 555แบบเปิดหน้า ก็ผมจะเริ่มเปิดหน้าแล้วนะครับ เพราะว่า <laughs> มันทำได้หลายอย่างกว่าไม่เปิดหน้าก็ เพราะฉะนั้นแล้วก็สำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับก็การเปิดหน้าจะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มาก เพราะว่าคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ 3 ของ 3 วันแห่ง Mask Rider แล้วนะครับ ก็ คลิปที่ 3 คลิปนี้นะครับ จะเป็นไอเดียของผมเองนะครับ ก็คือ ผมจะใช้ เว็บสุ่มเลขขึ้นมาตั้งแต่เลข 1 ถึงเลข 200 กว่าๆตั้งแต่ ก็คือจะเป็น เลขของ Mask Rider ทุกตัวนะครับ ก็คือตั้งแต่ Mask Rider V1 ถึง ตัวใหม่ล่าสุดเลยก็คือน่าจะ VO นะครับ แล้วก็ ประมาณนั้นนะครับ ก็คือผมก็จะสุ่มมาปุ๊บผมจะสุ่มมา2ตัว พอผมสุ่มมา2ตัวแล้วเนี่ย ผมจะมาวัด ตามพลังพวกนี้นะครับ ประมาณตาม พลังพวกนี้เลย แล้วก็ มาดูว่าใครเนี่ยมีคุณสมบัติมากกว่ากัน ระหว่างตัวที่ผมสุ่มมาตัวนึงกับตัวที่ผมสุ่มมาอีกตัวหนึ่ง ก็ จะวัดพลังคือผมจะให้คะแนนสำหรับคนหนึ่งหรือจะให้คะแนน อีกคนหนึ่งก็แล้วแต่ที่ผมคิด หรือจะให้ทั้งสองคนเลยก็ได้ หรือจะไม่ให้สักคนเลยก็ได้ ครับ ก็จะเป็นประมาณนั้นมันก็เป็นความคิดของผม ด้วยนะครับ อีกอย่างนึงก็จะเป็นยังไงก็เราไปการทำการสุ่มคู่แรกกันเลยนะครับผม ก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเว็บสุ่มกันแล้วนะครับ ก็ เราจะมาสุ่มเลขตั้งแต่1ถึง234นะครับ ก็คือมันได้234ตัวเลยคือมันจะมาตัวไหนก็ได้ แต่ถ้ามาตัวที่ผมไม่รู้จัก ซึ่งก็อาจจะมีน้อยนะ ผมก็ขอจะอยากจะเปลี่ยนนะ แล้วก็ผมจะมี ก็คือเราจะรับ วัดระดับ ความเก่งตามคะแนน ทั้งหมดนี้ครับ ก็คือจะมีพละกำลังก็คือว่าใครมีพละกำลังมากกว่ากันก็คือ ประมาณนะครับต่อไปความไวก็คือ ใครเร็วกว่ากันนะครับ ต่อไปความฉลาดก็คือใครฉลาดกว่ากัน ความอึดทนก็คือใครแบบอึดกว่ากันนะครับ ต่อไปเทคนิคการต่อสู้ก็คือใครมีเทคนิค การต่อสู้มากกว่ากัน แล้วก็ต่อไปมีอาวุธใครมีอาวุธที่แข็งแกร่งมากกว่ากัน หรือดีกว่ากัน ใครมีร่างที่ดีกว่ากัน ถ้าเกิดว่าไม่มีร่างและอีกฝั่งหนึ่งมีร่างก็ อีกฝั่งที่มีร่างก็ได้คะแนนไปนะครับ คะแนนพิเศษคือจะเป็นตามความชอบของผมเองว่า ผมจะให้ตัวไหน นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ งั้นเรามาเริ่มสุ่มคู่แรกกันเลยครับผม234 ตัว ก็ผมมี list Kamen Rider อยู่ตรงนี้นะครับ ก็พอสุ่มแล้วก็จะมาดูนะครับ มา สุ่มแรกๆ96 96 96 96คิวาร่า <laughs> เปิดมาก็เรื่องดีเคทเลยนะคิวาร่าผู้หญิง ถ้าได้ผู้ชายนี่ก็ คิวาร่าก็ได้จะแพ้นะซึ่งมันก็มีโอกาสเป็นผู้ชายเยอะ50 50ซาบากิตัวอะไรวะ คาเมนไรเดอร์ ซาบากิ ตัวอะไรวะเนี่ย ก็คู่แรกมาผมก็ไม่รู้จักตัวที่สองนะครับเพราะฉะนั้นผมจะทำการสุ่มมาอีกตัวนะเพราะว่า ตัวนี้คือมาจากเรื่องฮิบิกินะส่วนใหญ่ผมจะไม่รู้จักตัวในเรื่องฮิบิกินะครับอ่ะสุ่มใหม่22โหตัวแรกๆเลยนะ ริวคิตัวเอกโอเคครับ งั้น มาวัดกันเลยครับผม ก็นะครับคู่แรกที่สุ่มมาได้ก็คือคิบาร่า กับริวคินะครับซึ่ง น่าจะเป็น ก็ดูฟังแล้วก็น่าจะรู้นะครับว่าใครชนะแต่ก็ไม่แน่นะครับ ก็มาดูกันเลยครับ อย่างแรกก็คือพละกำลังนะครับ แน่ๆอยู่แล้วว่าผม จะให้ ริวคินะครับก็ คะแนนจะอยู่ด้านล่างนะครับก็ ดูได้ก็พละกำลังผมให้ริวคิอยู่แล้วริวคิให้ได้1คะแนนไปนะครับต่อไปความไว ก็อยากจะให้คิบาร่าเนาะแต่ผมก็ไม่รู้เพราะว่ามันก็ไม่ได้แสดงออกใน เรื่องหรอก เอาแบบนี้งั้นความไวผมไม่ให้ทั้งคู่เลยแล้วกัน บาไปต่อไป <laughs> เพราะว่ามันไม่บอกมันผมก็ไม่รู้นะ ต่อไปนะครับความฉลาด ผมให้คิบาร่าครับ ผมรู้สึกว่าคิบาร่าน่าจะฉลาดกว่า ริวคินะชินจิเพราะว่า ก็จากที่ผมดูในเรื่องริวคิแล้วก็ คิบาร่าน่าจะฉลาดกว่าแหละขอเปลี่ยนมุมกล้องใหม่มาตรงนี้นะครับเพราะว่ามันง่ายกว่ามันถ่ายง่ายกว่า งั้นก็ต่อไปนะครับ ความ ทน ผมว่าต้องให้ริวคิ ไปอีกแต้มหนึ่งนะครับเพราะว่ามันดูยังไงมันก็ริวคิเนาะ ต่อไปนะครับเทคนิคการต่อสู้ แบบริวคิมันมีการ์ดอะไรมีแบบนี้ มันก็จะแบบมีเทคนิคมากกว่าหรือแต่ถ้าคิบาร่ามันไม่มีอะไรมากเนาะก็งั้นผมจะให้แต้มกับริวคิไปแล้วกัน ต่อไปนะครับอาวุธ ก็น่าจะบอกได้เลยแล้วก็การ์ดเหมือนกันอ่ะ ผมก็ต้องให้ริวคิไปเพราะว่าอาวุธมันแบบมีดาบมี แบบพ่นไฟอะไรนะครับประมาณผมต้องให้ริวคินะครับคิวาร่ามันมีแค่ดาบอะมันไม่ทำอะไรได้มากได้ ต่อไปนะครับร่างก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับคนเดียวที่มีร่างนี้ก็คือริวคินะครับสวายฟอร์ม ก็ ริวคิก็ได้ไปอีกแต้มหนึ่งครับคะแนนพิเศษ <laughs> ผมไม่อยากจะซ้ำเติมอ่ะ ผมให้ริวคิผมชอบริวคิตอนเด็กๆนะครับริวคิบาร่า <laughs> ไม่ได้อะ ก็ ประมาณนั้นนะครับคู่แรกริวคิชนะครับผม ไปส่งคู่ที่สองเลยครับ สงสารคิบาร่า ก็คู่แรกก็เสร็จไปแล้วนะครับริวคิเป็นฝ่ายชนะนะครับก็ สงสารคิวาร่านิดหนึ่งนะ ก็นะครับก็มันเป็นถ้าผมสุ่มได้ก็ผมสุ่มได้ถ้าผมสุ่มได้ตัวไหนก็สุ่มได้ตัวนั้นจริงๆเพราะว่ามันมี234ตัวมัน โอกาสมันเยอะมากเลยแต่มันก็แบบ <laughs> แกล้งคิวาร่าเนาะ แกล้งนัสมิคังนะ <laughs> ก็งั้นก็ไปคู่ที่2กันเลยนะครับผมงั้นผมมาสุ่มตัวแรกกันก่อนเลย141เอ้ย141น่าจะเป็นตัว น่าจะเป็นตัวยุคใหม่นะ พูดได้ตัวเอกแล้ว what the heck โกดว่ะ โอเค โกดตัวเอกแล้วไม่แฟร์เลยไปกันเลย228ทำไมมันใกล้กันจังวะ ก็ มาดูสิสโตริอุสโอ้ โกดกับสโตริอุสเหรอ โอเคครับมาเดี๋ยวไปดูกันเลยครับใครจะชนะ ก็คู่ที่2นะครับ โกสกับสโตริอุส ปัญหาคือสโตริอุสผมไม่รู้จักมากเลย โอเคงั้นเราไปเริ่มกันเลยครับเริ่มจากพละกำลังก่อน น่าจะให้สโตริอุสนะ เพราะว่าแบบ มันก็เป็น last boss อะเนาะมันก็ ผมก็อยากให้สโตริอุส1แต้มไปก่อนครับ ต่อไปนะครับความไว ผมให้โกดเพราะ ก็ น่าจะเร็วกว่าสโตริอุสนะผมไม่รู้มากเกี่ยวกับสโตริอุสหรอกก็ผมถ้าผมผิดแล้วก็บอกด้วย ผมจะให้ ความไวกับโกดแล้วกันเพราะว่าแบบ ใน The Movie ผมก็มาเห็นแบบมันวิ่งเร็วดีนะ <laughs> ก็ ไปต่อไปนะความฉลาดสโตริอุสผมไม่รู้จริงๆว่าฉลาดหรือเปล่า <laughs> มันโง่ก็ไม่รู้ ใครรู้บอกเลยนะครับเพราะว่าผมไม่รู้จริงแต่เอาจากความคิดของผมแล้วผมก็คิดว่าสโตริอุสอาจจะฉลาดนะอาจจะฉลาดกว่าโกสนะ เพราะโกส มันแบบ รู้ดิ ผมคิดว่า มัน <laughs> ฉลาดพอ ก็ผมจะให้สโตริอุสแล้วกัน ต่อไปนะครับความอึดทน ผมให้ ทั้งคู่แล้วกันนะทั้งคู่นี่จะเป็นครั้งแรกที่ผมให้ทั้งคู่นะ ก็ผมให้ทั้งสโตริวแล้วก็ให้ทั้งโกส ก็ไปอันต่อยกันเลยครับผมเทคนิคการต่อสู้ นี่ผมก็อยากให้คู่นะเพราะว่าโกสเทคนิคก็ไม่แย่นะแต่สโตริวผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ เทคนิคผมก็อาจจะไม่ได้แย่นะ เซเบอร์ผมยังดูไม่จบแต่ งั้นผมก็ ขอให้ทั้งคู่แล้วกันอีกรอบ ก็ ต่อไปนะครับก็คือ อาวุธผมจะให้โกดแล้วกันเพราะว่า ผมยังไม่เห็นอาวุธที่แบบสโตริวใช้นะก็ ผมก็จะให้โกดไปแล้วกัน ต่อไปนะครับก็คือร่างเรารู้กันอยู่แล้วโกดแน่นอนครับ เพราะว่ามันก็มีหลายร่างของสโตริวอยู่สโตริวน่าจะมีได้ร่างเดียวนะถ้าผมจำไม่ผิดไปคะแนนพิเศษนะครับก็ ผมคิดว่าผมจะ
Part ต่อไปจะเป็นยังไง อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ